อย่ากลัวความผิดพลาด ควรกลัวเวลาที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ดีกว่านะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการร้องต้องรอด จบแล้วชมละครชุดธิดาวานอนค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่ เฝ้า รอ
พี่ชาย ให้กำลังใจพี่ชายด้วยนะคะ
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย นี่เป็นชาติไทย
มันซาบซึ้งมากเลยอะพี่จูนจ๋าหนูแบบ พี่จูนมานั่งแทนหนูดีกว่าไปเลย
ไปไหนอยู่ก่อน
ไม่เจอกันนานงวดหน้าเลขอะไร สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สังเวียนของเสียงร้องเพื่อความอยู่รอดในร้องต้องรอด